Uh. Uh. Uh, mamma mia!
What does a fox say?
อ้าว ฟักไม่ร้องดิ่งดิ่งดิ่งเหรอ
ไม่น่า เฮ้ย เบสแรงจังวะ
โน
ไปแล้ว ฮะ
นี่ไงล่ะไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ
You know what I'm saying? If I met this joint, I'm low key. Yeah, I met this joint, I'm gay as hell. I'm gay as hell if I met
อะไรอ่ะ
ปาลูกดอก
this.
นี่ไง
อุ้ย ชื่อคลิปว่าอะไรเนี่ย
Meme compilation Visual meme compilation เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
I have a need to diarrhea งูปลอม
เฮ้ย ปลอมก็เฮียละ
อย่าบอกนะว่ายกนิ้ว
<laughs> มันหายังไง
<laughs> นิ้วมันขยับเอง
เดี๋ยวยกอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า
อาจจะยกงาน
Can I put the phone down at least?
ที่คณะก็ได้
You can't get a head start.
หมูโกรธ หมูโกรธ
Hey, hey,
หมู โกรธ
work something out. Oh, good pick. Good pick. Good
งับแขน
เอานิ้วชี้จิ้มจะโดนต่อย
Comment. You look so fat.
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ เอาเอาน้องน้อง น้องเป็ด
อยากดูคลิปที่มันคลิปที่มันดูแล้วหงุดหงิดอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างใน
Can you stop?
น้ำมันตีมาหรือ
คำเริ่มหาได้คลิปที่มันดูแล้วแบบดูแล้วเราจะหงุดหงิดที่แบบรวมๆอ่ะ
โห
เอ้า
For some reason he likes this massage.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> แมวมันแมวมันไม่พอใจแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
You are much pure.
ฐานยังไงครับ
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
ฮะ
เขาใส่อะไรอ่ะ
ใส่ถุงเท้า มันขโมยของเพื่อนเปล่า <laughs>
อันนี้ตัวอะไรตัวนิ่ม
ตัวนิ่มอามาดิโล โยนชีสใส่ใครครับ
ใส่ปลั๊กไฟ
ใส่แมว เฮ้ย ไม่ใช่แมว <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตลกลงทุนมั้น่ะ
น่าจะ นอกจากจะลงทุนให้เพื่อนตื่นแล้วจะลงทุนเช็ดกวาดอีกนะ
จริง อัมบาดาแบดเกต
Off on the area
<laughs> เอ้า
อืม
<laughs> ก็เห็นอยู่ <coughs> อะไรอ่ะ
มองไม่ออก
เออ
ฮะ
ฮะ
เอ๊ะ
<chuckles>
นั่น ลงท่อไปแล้ว
ลงท่อหรือ เรียบร้อยมึงเจอนี่แล้วน่ะ เจอนั่นเลยนะชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
อยู่ในท่อ
อิด อิดเขาชื่ออะไร
เออชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนทำไมกูลืมชื่อมันวะ
พาวลี่ ปาราซิโม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพนนีไวส์ <chuckles>
เออว่ะ เจนนี่ไวเอา อันนี้แมวเขาทำอะไร
You ever look at your person and think to yourself, wow.
เอ้า เซ็นเซอร์ไหมอะ ที่อย่างไกลอ่ะ
เขาโยนอะไรไป
ไม่รู้เหมือนกัน
แพท Power Cat นี่ไม่เป็นใคร
อ้าว นักร้องดังในอดีต
แล้วทำไมถึงกลับมาดังในตอนปัจจุบันอีกครั้ง
เพราะเขาติดคุกคดียา ยี่สิบ ปี
โอ้ แล้วคือเพิ่งได้ออกมาอย่างนี้หรอ
ใช่
อันนี้ติดแบบติดจริงอะ
อืมแบบติดยาวจริงอ่ะ
ติดจริงจังอะ
ติดครบสูตรอ่ะ
ใครติด
แพท power pad
Power Pad เนี่ย ปัก <laughs> ผิดทางไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<laughs> อุ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเป่าเป็นเพลงเลยเหรอวะ โอ้โธ่ โอ้โธ่ เฮ้ยไอ้เต้าอ้วง
มันอ้วนไป
ไอ้เหี้ยอยากเลี้ยงแบบเนี้ย
เฮ้ยเหี้ย แพ้ซาตานวะนะ <laughs>
เฮ้
มันหนาวมันหนาว
ย เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
อ้าวไม่เคยโดนัทเหรอ เฮ้ย เขาแอคตามรูปไง
เฮ้ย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 
เอา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่เอากลัวงู
อืม
เอา
อันนี้คืออะไรหนู
เขาบอกว่า there's no way another side anyway it's getting late good night
หนู ทำอะไร เหี้ยอะไรวะ
เอ้า ไม่เกี่ยวด้วยก็แค่มาทักทายเรา
อืม
I have a back cat don't the area
ตะโกนดังๆสิว่าแบ็คแพค
ดูนี่อ่ะคลิปดูแล้วหงุดหงิดนี่ครับแล้วส่ง
นี่ นี่ไง นี่ไง
<laughs>
ไหนมันหงุดหงิดยังไงโอ้โห
เออเราต้อง <laughs>
มันคริงเก้ไงครับเลิฟ
ไอ้เหี้ยมึงตัดไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันตัดไม่ได้มันตัดแบบนี้ไม่ได้
ใช่ไหม มันเป็นเค้กของมันมันจะตัดไงก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะแดกยังไง
มันเค้กของมัน
มึงบอกว่าหยุดยังไง
ไอ้เหี้ยมันแดกไม่ได้
มันเป็นเค้กของมัน
เอ้าเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยเอาใหญ่เลย โอ้โธ่
เรารู้แล้วจะเครียดเหรอคลิปอย่างงี้
ใครสอนตัดเค้กแบบนี้วะไอ้เหี้ย
นี่หมุนหมุนลูกข่างไง
อ่าว่าไง
<laughs>
เหี้ยอะไรวะ
เออ เอ็ม เอ็ม
เอ็ม เอ็ม ว่าไง
เอออย่าอย่ารวมกัน
<laughs>
<laughs> โอ้ย
อ่านี่นี่นี่อ่า
อันนี้ไม่หงุดหงิดเราก็แค่ขีดเส้นนะ
เออ
ไม่น่ามีอะไร
ไม่หรอก
จริง เนี่ย
เออ
สบายสบาย
ไหนอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากมึงทาบดีๆไม่ยากหรอก
เขาก็เป๊ะอยู่นะ เขาเป๊ะอยู่นะอืม
เออเป๊ะดิโอ้โถ
โอ้
<laughs>
อย่างโง่เลยเหี้ย
ให้ใจเย็นดิ
หลานกูปสี่ก็ขีดได้ไอสัตว์แบบนั้นน่ะ
โอ้
เอ้าเอ้า เอ้าไอ้เหี้ยมันกิ้งไปนู่น
โต เออนี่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 
เออเรียบร้อย เออสวยงาม
สวยอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้
อืม จบ
ไอ้เหี้ยเขาทำดีๆไอ้สัตว์ โอ
เฮ้ย อันนี้เป็นบ่อย
้
นี่เป็นบ่อย
มะเขือเทศว่าไง
โอ้โอ้โอ้
ไปรับมีดให้คมก่อนไป
โอ้
ชื่อหนัดแทนว่ะคุณขับเริ่มมึงส่งอะไรมาให้ดูเนี่ย
<laughs> กูหาให้มันตกเองอ่ะ โอ้
เอ้าเอ้า เละใหญ่เลย
มีดมันไม่คมอ่ะ
โอ้ยพอแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเละแล้วอย่าตัด
ปั่นกินก็ได้นะ
เอา
ยาว
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เอาโถ พับกระดาษโอ้
I have a bad customer.
ย
จริงๆมันไม่ยากนะเว้ยไอ้เหี้ยมีควายเท่านั้นนะที่ต้องทำไม่ได้อะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
หัวหอมว่าไง เฮ้ยไม่เอา
โอ้
ถูมือทำไม
โอ้ยอย่าโอ้โห
โอ้โห
กลิ่นมาเลยอ่ะ
เอ้าสามหนึ่งเฉยเลยไอ้เหี้ย
ครับผม
อืม อืม
สามหนึ่งครับผม
เก็บเก็บเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยก่อน
เฮ้ยไพ่ปี้ป่ะน่ะมึงดูก่อนดิ
<laughs> อืม
โอ้โธ่
โอ้สับโอ้
โอ้ย ฝึก ฝึกก่อนไหม ไปฝึกก่อนดีกว่า ไปฝึกก่อน
ไอ้เหี้ยมายากลไพ่มึงเล่นไม่เป็นเหรอวะไอ้สัตว์ อันนี้คืออะไร
นี่
เออวงเวียนวงเวียน
อันนี้ง่ายๆของง่ายๆ
ไม่ยากหรอกขีดวงกลม ไม่ยากหรอก ดีมากไอ้สัตว์
<laughs> โคตรกระจอกเลย
ตัดดาวตัดดาว ตามรอยไม่ยากหรอก
เออไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยมันสีดำอ่ะ
เป๊ะอยู่นะ จะจบแล้วจะจบแล้ว
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยมึงต้องทำได้เลยเพื่อน
นิดเดียวเว้ยเออนิด
ใช่
ใช่
เดียว อย่าอย่ามันลึกไปมันลึกไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้ได้ได้ดูเดี๋ยวมันดูมันบิดดูมันบิดนี่นี่เออ
เออ
นะอ้าวจ้ะ
เออ
อืม
อืม
โอ้
วัดแมว เสียงอาจจะดังไปนิดนึง
จับให้มันมั่นๆดิจับมั่นๆดิ
แน่นอยู่นะสี่นิ้วอยู่ เออ เออ
ยังอีก ยังไม่หยุดอีก
เออ โอ้
อันนี้คือไข่เหรอ
ใช่ปอกไข่ดีๆปอกปอกปอก
มันยากเปล่า
ใครสั่งใครสอนให้มึงปอกไข่แบบนั้นไว้ไอ้เหี้ย
หืม
อืมเอาไปเอาให้หมดเลยเอาเนื้อเอาไป
เละหมด
ทิ้งบอกเลยเนี่ยทิ้งไม่ได้กินหรอก
ไม่ต้องแดกอะแดกไข่แดงอย่างเดียวมึงแดกไข่แดงอย่างเดียวแล้วกันอะ มึงแดกแค่ไข่แดงแหละไอสัตว์ไข่ขาวไม่ต้องแดก
<laughs>
<laughs>
ได้อยู่
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
นี่ไงโอ้โอ้
หมด หมดกัน
<laughs>
พอ
นี่ฮะ อืม
โอ้ย
<laughs>
มึงยังรวมร่างมันอีกเหรอไอ้เหี้ย
ต่อจิ๊กซอต่อจิ๊กซอ
โอ้โห สิบตัว
ไม่ยากหรอก
ง่ายๆของง่ายๆ
ง่ายจริง สิบตัว สิบห้า สิบเท่าไหร่
เออ นั่นแหละ
นี่ไง
สิบสอง
นั่นแหละนั่นแหละไอ้หนุ่มนั่นแหละทำถูกแล้ว มึงคิดดีๆมึงคิดดีๆเออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันเกินวะ
นี่ไง
ถูกแล้วถูกแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออไหมเออ
เออ
เออใกล้ครบแล้วเนี่ย
อันนั้นมันมุมเออ
ถูกถูก
ตรงกลาง
นั่นไงล่ะ
หายไปตัวหนึ่งไอ้หน้าหี
<laughs> ใจเย็น
โทษโทษโทษ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้
ไอ้เหี้ยมันไม่พอดีเนี่ยมึงรู้สึกไหมน่ะ
อืม
นี่คืออะไรอย่าเหี้ยเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน
เอ้ยเฮ้ย อันนี้โคตรเกลียดเลยบอกให้
<laughs> ไม่มีเสียงไม่มีเสียง D A S เนี่ย G อะ
เหี้ยอะไรวะ
Lord Lord of the Ring ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
อ่านไม่ได้อ่านภาษานี้ไม่ได้
เอ้า
เฉย
มี part two ด้วยนะ
That's it family
part two ก่อนขอ part two
วัตถุไม่มีหรอก
เนี่ยหนึ่งนาทีเอง ใช่ป่ะเนี่ยอันเดียวกันป่ะวะ
ไม่รู้
<laughs> ใช่ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่ โกรธน้องคามหรือแน็กดีเขาบอก
น้องครามดีสุด
มันจะทุบก็ไม่ทุบนะไอสัตว์น่ะน่ะ
โอ้
โอ้โธ่
โอ้ย
คือมันมันไม่สักทีนึงไง
ไอ้เหี้ยนี่นานเหลือเกินเนี่ยกูลุ้นจน
โอ้ยไข่เออสักที ขอสักทีอ้อ
นี่นี่นี่ดีกว่าแตงโม
fuck
โธ่
<laughs>
แตกแตกแตกน้อยแตกแตกสักทีโอ้ชิต
เฮ้ยอย่าหัวเละหัวเละ
ลูกโป่งลูกโป่ง
โอ้ยแตกสักอันเถอะ
<laughs> มันไม่มีอันไหนสำเร็จเลยด้วยดูเลย
แตกสักอันเถอะกูขอร้อง
เฮ้ยอย่า